ไม่ต้องพูดเสียบี จะฟังอะไรจากแม่หนูอีก
จะถาม
เยอะถามว่า
ถามเจ๊เจ๊รู้
เหรอ
เออ
แล้วเจ๊ไปไหนมาเมื่อเช้าเนี้ย
ไปสัมมนาย
สัมมนายะ
ยายนุ่นข้างบ้านเรียกหูกลางวิ่งตุ๊ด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 ออกไปเลยข้าวนี่กำลังหุงเลย
เหรอ
ยังไม่ทันเทน้ำเลยเสียบี
ทำไมอ่ะ
วิ่งออกไปแล้วอ่ะแบบน้ำลื่นก็บอกคิดว่าจะลื่น
อ่ะแล้ว รีบจัด
รีบจัดไม่ลื่นไปเลยเปิดประตูบ้านออกไป
อ๋อ และข้าวได้กินกันไหมน่ะ
ข้าวไม่ได้กินเลยปลั๊กก็ไม่ได้เสียบ
ทำไม ปลาก็ไม่ได้เสียบ
น้องก็เรียกหาไปเถอะ
โอ้แม่เองเนี่ยนะ
มึงก็พูดไปกับแต่กูก็ทำกับข้าวให้มึงกินทุกวันนั่นแหละ
ไปห่อของเขากลับมา
อ๋อที่ไปหาเขาเนี่ยนะ
ไปห่อเขา
ไปตีสนิทแล้วขอกับข้าวเขา
แล้วมึงได้กินข้าวไหม
ไม่ได้กิน
ได้กินแต่กับข้าว อ้าวทำไมเจ๊แนนทำงั้นล่ะ
กินข้าวกินแต่ข้าวแรง
เจ๊หุงให้มันกินทุกวันเลยไปเชื่อมันมันใส่ร้าย
อย่าไปเยื่อแม่โหเขามาเรียกที่หูกลางวิ่งตุ๊ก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 ออกประตูนี่ถ้าประตูไม่ปิดเนี่ยปีนข้ามโดดออกมาแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวนี้เรื่องในหมู่บ้านมันหมดแล้วเหรอเนี่ยถึงเอาเรื่องในครอบครัวมาเนี่ย
อย่าไปเชื่อมัน
มันจริงหรือไม่จริงนะฮะ
ไม่จริง
มันคือเรื่องจริงเสียบี
เจ๊ทำทุกอย่างแล้วมันจะไปทำอะไรมันไม่รู้เลยมันนอนตื่นสาย
ทำทุกอย่างของหมู่บ้าน
ทำทุกอย่างของหมู่บ้านและเรื่องในบ้านล่ะ
แต่ในบ้านไม่ทำอะไรเลยตื่นนี่ก็ตื่นโอ้โหก็จะตื่น
เจ๊แนนเป็นคนงั้นเหรอน่ะ ตื่น
นู่นอะ10 โมงยังไม่ออกมาเลยไอแคกๆอยู่ในห้องโอ้
10 โมง เหรอ โอ้ทำเป็นไอ้นี่
บอกไม่สบาย
ไม่สบายอ๋อ
พอเพื่อนบ้านมาเรียกกันแหละหายไอเลยไปเลยแนบเลย
อย่าไปเชื่อมันเสีย
อ๋อ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยเปลี่ยนชุดเฉยๆ
บี
อ๋อเหรอ
เจ๊นี่แหละทำกับข้าวให้มันกินกับพ่อมันนะมันจะกินที่ไหน
พ่อทำคนเดียว
พ่อทำแล้วข้าวใครหุงอ่ะ
พ่อก็หุง
พ่อก็หุง
นี่มึงใช่ลูกกูไหมเนี่ย
ลูกพ่อ
เดี๋ยวมึงเด๋ยวเอาสักทีสักมั้งเนี่ย
ลูกีพ่อด้วย โอ้โหเจ๊แนนต้องทำตัวใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาตบลูกโชว์ซะหรอก
อืม